อู้เย็นอยู่เด้อ เย็นแฮงอยู่ เพื่อเป็นนำเปิดประตูบ่ว่าปิดประตูจักเทื่อ หนาวแฮงพี่น้อง เย็นมือ ชึกชัก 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 คือเสียงรถไฟ เสียงรถไฟบ้านเฮา ชึกกระชัก ชึกกระชักเนาะพี่น้อง ชึกกระชัก แล้วก็ชึกกระชัก เสียงรถไฟแล่น โอ้ บ่ได้นั่งรถไฟมานี่จักกี่ปีแล้วเหรอ สาวหนองคายบ่ได้นั่งรถไฟมานี่บ่แม่น 10 20 ปีแล้วติพี่น้อง บ่ได้นั่ง แต่ก่อนนี่เข้ากรุงเทพฯนี่ แต่เป็นสาวเนาะ นั่งแต่รถไฟ บ่มีรถทัวร์เด้ แต่สมัยตะกี้ ตะคราวบ่เข้ากรุงเทพฯจักเทื่อ ตะกี้ตาเป็นสาวเนาะนั่งรถไฟม่วนม่วนเด้ เพิ่นพากันนอนเนาะพี่น้องเนาะ นอนโต๊ะ
พ่อขอไปกินพร้อมบ่
เออ ตั้งแต่กี้ขึ้นรถไฟเนี่ย เนาะคันสิกลับบ้านเฮาหรือสิเข้ามาจากบ้านเฮาเข้าในเมืองเนาะพากันห่อข้าวปิ้งปลาเนาะปิ้งไก่เนาะ ซื้อปิ้งไก่นำมันรถไฟเนาะ บองปลาแดกไปนำตำซุ่มกันเสยเด้อพี่น้องเทิงรถไฟ <laughs> ม่วนซะเด้ผู้กิน นี่หั่นก็กินโอ้ยร้องเพลงตบมือแซวแปะๆเด้สมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เดี๋ยวนี้สาวหนองคายบ่ได้ไปบ่ได้ขึ้นจังซั่นโดนจักบรรยากาศจังซี่มันมีบ่บุ บัดนี้ พอตะดึกมาตี 1ตี 2มาพากันนอนน้ำลายเหยเนาะพี่น้องสาวหนองคายก็ นั่งเบิ่งหมู่น้ำลายเหยนอน <laughs> ผู้โกนก็โกนโอ้ยบ่ได้หลับบ่ได้นอนดอกสาวหนองคายอีหลี นอนบ่หลับ
ตำบักหุ่งไก่ย่างอยู่เขาสวนกวาง
เออ ดักแด้ดักแด้ เออ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งติเพิ่นเอิ้น สมัยตะกี้กาแฟกาแฟติ โอ้ยเนาะพี่น้อง บรรยากาศเก่าๆบ่มีดอกเดี๋ยวนี้บ่ได้ขึ้นจักเทื่อ บ่ต้องนี่ก็ได้ดอก พี่น้อง ถังนมสาวหนองคายมีลูก3โตแล้วเด้อพี่น้อง ออกหมู่บ้านนี่โตหนึ่ง โตเทิก แต่กันนี้ก็เลี้ยงบ่โดนดอกจ้ะ ย่างโดนก็สิประมาณ5 มื้อเนาะพี่น้อง จ้ะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง นี่20 โตจ้ะพี่น้อง อาดลาด ยืนเรียงแถว เป็นระเบียบอ้ายอ้าย เพิ่นเอาขาเพิ่นนั่นยันเนาะพี่น้อง ก็สำบายเป็นอิสระ เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานสองคน บ่มีไผมาวุ่นวาย สาวหนองคายก็มักจั่งซี้ล่ะจ้ะ ช่วงอันนั้นได้อันสิฮอดอันเขามาเอานมไปตรวจโอ้สาวหนองคายหุนหวยอึดอัด ตากล้องว่าจักสิไปอึดอัดเฮ็ดหยังเขาก็บ่ได้ว่าหยังก็แม่นอยู่ซั่นดอกมันก็เจ้าของเคยเฮ็ดอยู่อัน สองคนแล้วมีคนที่สามเขามานี่นำแต่ว่าเขาก็บ่ได้เป็นหยังดอกจ้ะ เขาก็มีหน้าที่มาเอา นมใส่ขวดแก้วเนาะพี่น้องขวดแก้วน้อยๆส่ำโป้มือน่ะจ้ะ เขียนเบอร์ไปเนาะ มีช่วงหนึ่งที่ว่า บ่ได้อันนี้เนาะพี่น้อง มีช่วงหนึ่งที่ว่าบ่ได้บ่นี่ บ่มีคนมาเอานมไปตรวจโอ้ได้ตรวจเองโอ้ยเมื่อยพี่น้อง เฒ่าแก่ได้มาตรวจเองมาเฮ็ดเองเนาะ มุ่นกันนะสาวหนองคายกับตากล้อง ไอ้เฒ่าแก่กับเมียเราเฮ็ดซอยกัน รอบสุดท้ายเลยเนาะตากล้องเนาะ กดอันนี้ลงนะจ๊ะพี่น้อง เราก็จะได้ทำการล้างเนาะ มันก็บ่มีกี่ อันนี้ดอกพี่น้องที่ว่าแต่ว่าเราก็บ่สามารถคัดมาได้พร้อมกันเนาะตัวที่ว่า เต้าเพิ่นใหญ่ๆเต้านมเพิ่นใหญ่ๆนมเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เราก็บ่สามารถคัดมาในรอบเดียวกันได้แต่ว่าถ้าลูกเฒ่าแก่อยู่มันคัดเด้จ้ะ คัดเนาะพี่น้อง คัดไอ้มาอยู่รอบเดียวกันให้มันซ่าอยู่รอบเดียวนะพี่น้อง สาวหนองคายมาเบิ่งคิดเบิ่งแล้วมันก็พอปานกันกว่าสิมาคัดได้มาในรอบเดียวกันก็ใช้เวลาตั้งโดนเป็น5 นาที10 นาทีกว่าสิเอางัวมาร่วมกันได้ในรอบเดียวเนาะพี่น้อง ไล่ตัวนั่นตัวนั่นเข้ามาตัวนี้ออกไปอยู่หั่นก็บ่ได้จักเทื่อ แต่ว่ามันก็ยายกันอยู่ถ้าเอามาในรอบเดียวได้ก็ ถ้าเอามาง่ายๆก็คือดีนะมันเสียเวลาในรอบเดียวเนาะพี่น้อง เฒ่าแก่ลูกเฒ่าแก่ก็สิพาเฮ็ดแบบในรูปแบบนั้นล่ะจ้ะเฮ็ดให้มันเสียเวลาในรอบเดียวเนาะแต่หลังจากนั้นนะสาวหนองคายว่ามันยากก็สิมาคัดในรอบเดียวกันมาได้เนาะพี่น้องมันมีบ่กี่โตหรอกจ้ะที่ว่าเพิ่นนั่นนี่น่ะนมเพิ่นออกซ่า นมเพิ่นหลาย แต่ว่าถ้าไอ้นี่มื้อเดียวจังซี่ล่ะพี่น้องหัวก็ใส่แล้วก็ประมาณ20นาที20กว่านาทีก็เสร็จแล้วจ้ะ อันซุ่มน้อยๆเนาะ ซุ่มเต้าเพิ่นน้อยๆน่ะจ้ะนมเพิ่นน้อยๆนะ เอา สาวหนองคายก็สิเป็นสีดเต้าก่อนจ้ะพี่น้อง เอาน้ำยาตัวนี้สีดกันเนาะรักษาเต้านมงัวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ตัวนี้เนาะ ก็แม่นวันเฮาก็คือยาเหลืองเลยพี่น้อง ผสมน้ำเลยจ้ะบ่ได้เอาเพียวๆเลยพี่น้อง มันข้นโพดแต่ถ้าเอาเพียวๆมาเฮามาสีดใส่เต้าเพิ่น ล้างยากไหมพี่น้องถ้าบ่เอาน้ำสีดอีหลีคันบ่เอาน้ำอุ่นผสมน้ำสิบ่ออกก็เลยใส่สูตรแบบผสมน้ำ นี่จ้ะผสมน้ำ ครึ่งต่อครึ่งเนาะพี่น้อง น้ำยาอันข้นๆของเพิ่นนั่นข้นๆนั่นส่วนหนึ่งน้ำสองส่วนจ้ะ ตัวนี้เฮาผสมซังนี่แล้วอัน ถ้าส่วนรอบใดอันที่อันเพิ่นบ่เปื้อนหลายเฮาก็สามารถเอา ผ้าที่ซุ่มๆเนาะกระดาษที่ว่าเช็ดเต้าเพิ่นล่ะพี่น้อง ซุ่มๆกันมาเช็ดออกก็ออกเฮาก็คือสามารถใส่ไอ้รีดได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าใส่สูตรแบบที่ว่าบ่ผสมหั่น มันบ่ได้จ้ะพี่น้องล้างขนาดใส่สายยางสีดพ่นอยู่ปานใดก็ บ่อยากออกเลยจ้ะเฮาเอาผ้าไปเช็ดก็ยังเหลืองอยู่ มันเป็นคือยาเหลืองไหมพี่น้องตัวนี้นะ แต่ดีเด้จ้ะ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเนี่ย งัว เพิ่นนั่นเป็นแผลนี่ ใส่สีดพ่น 3-4 มื้อติดต่อกันก็คือแห้งนะแห้งตั้งแต่มื้อแรกนะพี่น้อง แผลแห้งไหม โอ้ย ฮอดเวลากินข้าวก็จักสิกินข้าวกับหยังคิดยากเนาะ เป็นคนที่กินข้าวยากกินอิหยังก็บ่แซ่บ ถ้ากินพันเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวป่าบ้านเฮาเนาะ <laughs> เนาะ ขนเครื่องขนของไปสอนกุ้งสอนหอยเนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งโอ้ อยู่กินข้าวป่าคือสิคักอะ ก็สิไปกินมันสิแซ่บคือเก่าบ่ล่ะพี่น้อง ตะกี้ไว้ตะกี้เฮากินหยังก็แซ่บเนาะสาวหนองคายว่าเดี๋ยวนี้เฮาวัยบ่แม่นวัยกลางคนแล้ว <laughs> เป็นวัยของคนชราไปแล้วกินหยังก็คือสิบ่แซ่บคือเก่าถึงสิไปกินข้าวปลามันสิแซ่บบ่ล่ะพี่น้อง ฮะ สาวหนองคายว่าบ่คือเด้เนาะ เพราะว่าเฮาวัยเฮาปานนี้แล้ว
อ่า
ไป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 
ห้ามขี้
อ่า
ไปออกไปหากินยาไป เอาไป
จ้าพี่น้องสาวหนองคายก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า FC สวัสดีจ้า